สวัสดีครับสำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงนะจะพาพวกเรามาทำ ปุ๋ยหมักจากขยะขยะนี้คือขยะอินทรีย์นะครับซึ่งเป็นขยะในแปลงไม่ว่าจะได้มาจากการตัดหญ้าหรือเศษกิ่งไม้อะไรต่างๆนะครับจะให้สังเกตดูว่าจะมีปะปนกันไปหมดเยอะแยะไปหมดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นต้นมะละกอนะครับโคนต้นมะละกอ นี่เป็นขยะ อินทรีย์วัตถุในแปลงของเรานะครับแล้วก็เก็บกองสะสมเอาไว้เพื่อเอาไว้ทำปุ๋ยหมัก สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นบ่อที่ใช้กระเบื้องเก่าเอามาทำเป็น กรอบเพื่อใส่อินทรีย์วัตถุลงไป ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราก็จะเกลี่ยและหลังจากเราเอาเศษวัสดุหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆใส่ลงไปในคอกทีนี้เราก็จะเกลี่ยปรับให้เสมอกัน ลักษณะนี้เกลี่ยแบแบ ในคอกนะครับ ใช้วัสดุพอประมาณครับการทำตัวนี้ก็จะเหมือนกับการทำปุ๋ยหมักหญ้าสดนะครับหรือปุ๋ยหมักพืชสดที่ลุงแดงเคยทำให้พวกเราดูไปแล้วนะครับวิธีและการปฏิบัติคล้ายคลึงกันครับแต่เราเปลี่ยนจากวัสดุที่เป็นหญ้าสดหรือพืชสดเนี่ยเป็นเศษขยะอินทรีย์วัตถุจากในแปลงของเรานะครับจะมีชิ้นเล็กบ้างใหญ่บ้างเป็นพวกเศษผักเศษอะไรมั่งนะครับ ปนอยู่ในนี้ เมื่อเราปรับพื้นที่อินทรีย์วัตถุ ได้ชั้นตามความต้องการแล้วนะครับเราก็จะฉีดด้วยน้ำอันนี้ใช้น้ำเปล่าฉีดไปก่อนนำหน้าเพื่อให้เกิดความชื้นในกองนะครับ ลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จะเอาน้ำที่เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ที่เป็นบัวเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นน้ำ ที่ผสมไว้แล้วจะมี กากน้ำตาล5ลิตรแล้วก็พอด1 1ซอง แล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์หน่อกล้วย1ขวดแล้วก็น้ำเปล่า150ลิตรนะครับโอ่งมังกรตัวนี้จากนั้นเราก็จะลดลงไปราดพรมลงไปอย่างนี้ครับ ประมาณ2บัว3บัวนะครับลุงแดงถ้าทำโดยใช้ความง่ายความสะดวกแล้วก็ทำตามปริมาณของวัตถุดิบที่เรามีในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใช้ขี้งัวหรือปุ๋ยคอกเททับลงไปอีก1ชั้น นะครับแล้วก็เกลี่ยแบ ให้เต็มหน้าพื้นของอินทรีย์วัตถุ แบบนี้ครับ ฝุ่นจะคุ้งมากครับเป็นขี้งัวแห้งนะครับ พอแบปุ๋ยคอกหรือขี้งัวเนี่ยเต็มหน้ากองอินทรีย์วัตถุของเราแล้วเนี่ยเราก็จะลดด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยอีกรอบหนึ่งพร้อมทั้งฉีดพรมด้วยน้ำเปล่าเพื่อให้เกิดความชื้นสูงสุดนะครับ หลังจากที่เราลดด้วยจุลินทรีย์แล้วทีนี้เราก็จะฉีดด้วยน้ำเปล่า ลักษณะแบบนี้ครับ และนี่ก็คือชั้นที่2นะครับในการทำปุ๋ยหมักจากขยะหรืออินทรีย์วัตถุในแปลงนะครับการทำในชั้นที่2ก็จะทำลักษณะเดียวกันกับชั้นที่1ลดด้วยน้ำหัวเชื้อจุลินทรีย์และอะไรต่างๆชั้นที่3ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าการทำจริงๆแล้วเราจะไม่เน้นว่าชั้นที่1ที่2ที่3เราจะทำไปลักษณะนี้จนหมดวัสดุของเราเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับความสูงก็แล้วแต่ว่าขยะอินทรีย์วัตถุของเราจะหมดเมื่อไหร่และนี่ก็คือชั้นสุดท้ายนะครับวันนี้ลุงแดงทำได้4ชั้นนะครับชั้นสุดท้ายจริงๆเลยก็จะปิดด้วยขี้งัวแล้วก็ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์ และนี่ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะครับในลักษณะการที่ว่าเราเอาขี้งัวหรือปุ๋ยคอกเนี่ยปิดหน้าอีกครั้งหนึ่งจากนั้นเราก็จะเกลี่ยให้มิดอันนี้ขี้งัวเหลือนะครับชั้นสุดท้ายนี่ก็เลยใส่ไปหมดเลย รวมก็3กระสอบครึ่งนะครับ ชั้นสุดท้ายนี่ใส่3กระสอบครึ่งเลยแล้วก็เกลี่ยปิด แล้วก็ ลดด้วยน้ำแล้วก็หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราเตรียมหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็เอาเศษวัสดุถ้ามีเป็นฟางหรือเป็นเศษหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยมาคลุมไว้อีกทีก็จะดีมากเพื่อเป็นการรักษาความชื้นแต่วันนี้เศษหญ้าเศษฟางลุงแดงหมดแล้วเดี๋ยวลุงแดงจะใช้กระเบื้องปิดแล้วก็เดี๋ยวจากนี้อีก7วันเราก็จะมาเจาะกองโดยใช้ไม้ทะลวงเข้าไปลักษณะเอียงๆแล้วก็เติมน้ำลงไปทุก7วันนะครับเราจะทำอยู่อย่างเงี้ยประมาณ2เดือนปุ๋ยเราก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วหรือไม่ก็รอให้ปุ๋ยเย็นตัวก่อนข้อเน้นย้ำในการปฏิบัติเวลาทำปุ๋ยหมักลักษณะนี้เราไม่ควรขึ้นไปย่ำบนกองระหว่างที่ทำเพราะจะทำให้เกิดความแน่นจุลินทรีย์เนี่ยต้องการอากาศในการที่ว่ามาช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆนะครับ และสำหรับนี่ก็คือปุ๋ยหมัก พืชสดหรือหญ้าสดตอนนั้นที่ลุงแดงเคยทำเป็นคลิปวิดีโอให้พวกเราดูกันนะครับลักษณะปุ๋ยจะออกมาลักษณะนี้ เนี่ยนะครับ ยุ่ย ร่วนมากครับ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้เลย แล้วก็นำไปใช้กับแปลงนากับพืชผักของเราต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นครับ กำลังงามเขียวสดใส นะครับด้านนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่เป็นพริกเป็นผักหวานและนั่นก็เป็นชะอมใช้ปุ๋ยตัวนี้ทั้งหมดครับ อันนี้คือ แปลงนาของลุงแดงนะครับภูมิใจมากใช้ปุ๋ยหมักหญ้าสดหรือพืชสดที่ทำไปแล้วมาใส่ แปลงนาเขียวสดใสทั้งสองล็อกครับ สำหรับวันนี้เกษตรอินทรีย์ดินดีกับลุงแดงก็ขอยุติการแนะนำการทำปุ๋ยหมักจากเศษขยะซึ่งเป็นอินทรีย์วัตถุในแปลงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณครับสวัสดีครับ